ละบุญกินไก่งวงกินทังสิ้นละ <c oughs> มาแล้วอาหารเราคือเก่าดีละห็นบอมันขอบคุณพระเจ้าอย่าลืมขอบคุณตัวเองเดอ้อขอบคุณลูกครอบควัวขอบคุณครอบครัวขอบคุณคนที่ดีงามน,นำ้ำที่เป็นกําลังใจซัพพอร์ตเข้าใจและช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่ยางให้มีความสําเร็จให้มีความสุขความเจริญขึ้นได้ไวเนาะขอบคุณพระเจ้าอย่าลืมขอบคุณตัวเองน้ำเดอ้อเนาะ เดินมาเด้อไปอยากน้ำยั่วๆนี่มัวเอาอพร้อมพร้อมจวดนี่สุดยอดมินบอสเปิดเครื่องนึงเลยนี่ลั่นทาน่านีความแซ่บแซ่บแซบวันว้าวหอมแซ่บหอมแซ่บจะบอกค่ะฮึสุดลาๆๆ้าวแซ่บหยอก เฮดสูตรอเมริกามาหลายปีแล้วมันมาถึงใจเนาะเฮดสูตรเล้าๆทุบหัวซิงไค่คาชิ้งหัวกระเทียมซาวซิเกือบเป็นหัวยัดเข้าไปเลยเนาะอืมข้างนอกก็เฮดซอสแบบเล้าๆซอสแบบฮอปปิง้งซีนปิ้งบาร์บีคิวนี่ล่ะทาลงไปเนาะเวลาเฮอบจะอบแบบนี้เลยเนาะไฟ400อ,องศาอบหา่าสมงหน้า เติร์กี้น้ำไก่ัวก็จะออกมาจนเคืองเนาะซุปทัวถึงแนนอนต้องยา่างมันทั้งมซุปเนาะมาตั้งจากฮอปปิง้งฮออบมันมีน้ำแบบต้มทั้งนี้นาะแล้วเอาน้ำมันจะมาเฮ็ดซอสเนาะเอานา้ำนะจาก,กนแำไก่างนี่ออกมามาตั้งปลาไว้จะซิฟนาทีมันกิแบงสั้นไขมันเนอยออกเนาะเป็นเคืองเขาจะตักไขมันเนอยออกเหมนเบิแล้วไปเกี่ยวเกี่ยวแล้วเอาแปง้งสิงคโปร์ลงไ่เนาะนี่คุณๆแช่แซบนี่ สูตรลาว์นี่แซ่บมีแต่หอมบ่มีคิควดาวอเมริกามันคิวบ่มีบ่ก,กิ่นตะเกียเ์เทสปิดอะไรก็ได้ปีนี้สูตรแบบลาว์นี่รับรองปะโอ้หอมแซ่บเลิศอ๋เลื่ยงอ้วยมั้งเลื่ยงจนเลื่ยงจนแหลกปุ๊บๆทสิเป็นต่อแหลบบ้านนาละ ยังไงแต่ป่ใจย,ยังไงนียังไงกินพี่น้องฟ้าซ้องหากินอยากกินอย่างกระไ้ฟ้ามีความซุจกจังไหนแม่จิลองมาได้กินได้นะฟ <c oughs> ้าไปเพราะได้หัวนี่คักพนด้วยด้ออ๋อุดยอด